มือถือข้างล่างนะ ก็มีนะตรงกลางนะ
อะไรนะฮะครับ
ขอขอถามถึงความสัมพันธ์กับน้องไฮดี้สักนิดนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อะไรยังไงเอ่ย
<laughs> นะคำถามนี้นี่มีที่มาไหมครับ
มีที่มาจากการไปไปช่วยน้องขายของเห็นมีโผล่ไปช่วย ยังไงเอ่ย
อ๋อก็ก็ไปช่วยน้องขายของครับเราก็รู้จักกับ พวกนางงามทุกคนจากตอนที่เราไปทำงานร่วมกับเขาแล้วทีเนี้ย
อืม อ่า
วันนั้นก็เป็นวันที่น้องเขาไปขายของกันที่ตลาดนัดนะเราก็ ไปไปอุดหนุนไปช่วยอุดหนุนอ่าก็
อ่า
ไปช่วยเขาครับ
เออแต่เห็นว่าแก๊งเพื่อนเพื่อนของไฮดี้ก็แซวกันหมดเลย
ก็ ครับผมก็ต้องแซวแหละครับว่าเราไปเราก็ เราก็ไป ไปพิเศษเนี่ยเป็นพิเศษเป็นพิเศษแล้วเราไปวันวาเลนไทน์พอดีไงตอนนั้นอื
อ่า อ่าเอาอะไรไปให้น้องเขาคะ
ม ก็ของขวัญเล็กๆครับ แต่เป็นของที่น้องเขาชอบแน่นอนอืม
เออ เอ อ
รู้กันรู้กันรู้กัน
การ
เดี๋ยววันนี้ก็มีขายอยู่นะครับตลาด
อ่า
เสร็จนี้ถ้าทันก็จะไปอยู่
เออ ตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับไฮดี้คือคือยังไงเป็นเป็นพี่น้องหรือหรือเป็นคนคุยกันสถานะยังไง
อืมก็ คุยกันไหมก็คุยคุยอยู่ครับคุยอยู่ คุยคุยกันอยู่คุยอยู่ครับ
อ่า ก็คือสถานะเป็นคนคุย
ครับผม
อืมถูกใจอะไรน้องคะ
อะไรนะครับ
ถูกใจอะไรน้องเนี่ย
พี่พี่ไปถามฝั่งน้องเขามาบ้างหรือยังฮะ ผมตอบเองหมดแล้วผมกลัวผมจะพูดอะไร
ทำไมอะกลัว ยังไม่ได้เจอน้องเลย
เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเจอก็จะถามใช่ไหมครับอืมถูกใจ
ใช่
อะไรนะครับ
เราไปปิ๊งเขาตรงไหน
ปิ๊งตรงไหนเลยเหรอครับ อืมตรงประเด็นเลย
เออ
น้องเขาน่ารักครับก็ถ่ายงานด้วยกันตั้งแต่ก่อนไปถ่ายที่ภูเก็ตละถ่ายภูเก็ตกลับมาก็ยังมีร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับน้องเขาน่ารักแหละ
อ่า อันนี้ การถ่ายแบบภูเก็ตนี่ก็คือทำให้ spark กันเลยไหมคะ
อืม จะตอบว่าไม่มันก็ดูมันจะดูผิดจากสิ่งที่เห็นเนาะเออมันจะดูผิดจากข้อเท็จจริงที่เห็นกัน ก็ต้องมีบ้างครับมีบ้างแหละอืม
เป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่แบบว่า
เหงื่อไหลละเหงื่อไหลละ
ตั้งแต่แบบว่าคุยกันมาน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ารักครับ ไม่มีอะไรมากกว่าคำนั้นแล้ว
ความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นบ้างไหมตั้งแต่ที่แบบเออได้พูดคุยกันมาอะไรเงี้ย
เออ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คนเรารู้จักกันมานานมันก็ต้องมีความพัฒนา ขึ้นครับ
ไปซื้อไปอุดหนุนของขวัญเป็น spender เราซื้อยังคะเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นแฟนคลับเขา กระเป๋าหนักกัน
อ่าถือว่าตอนนี้
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ความสัมพันธ์คือ happy ลงตัว
happy ครับ happy ครับก็รอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรต่อไปข้างหน้าหรือเปล่า
อ่า อ่า
ถ้าเจอน้องก็ฝากถามน้องด้วยนะครับ
สถานะอะไรกันนะ
เราเราเป็นคนที่ไม่น่าถามที่สุด <laughs> สถานะเหรอครับ
ณตอนนี้อะนะตอนนี้ก่อน
ณตอนนี้แหละคนคนรู้ใจคนรู้ใจ
อ่า
อืม
เอาเมื่อกี้คนคุยอยู่เลย
ก็คนคุยที่รู้ใจ
อ่า
มันมันมันจะขยับไปมากกว่าคนรู้ใจตอนนี้ไหม
มากกว่าคนรู้ใจนี่เป็นอะไรครับ
แฟนเธอเลยแบบนี้
รอดูดีกว่า รอดูดีกว่า ผมผมก็ไม่ไม่กล้าพูดเต็มปากอ่ะอืมรอดูดีกว่าครับ
อ่า เราเราคุยกับน้องเรื่องนี้บ้างหรือยังว่าแบบว่าเอาการแบบอ่ะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
เปิดตัวนี่แปลว่าคบกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยดีกว่า เราไม่ได้คุยว่าต้องเปิดตัวหรือเปิดอะไรนะก็ก็ทุกวันนี้ก็คุยกันเป็นปกติ ครับผม ทั่วไปทั่วไป
มีไปทานข้าวไปเที่ยวอะไรด้วยกันเป็นเรื่องปกติ
ปกติครับ ปกติฮะ <laughs> ก็อ่าผมก็ก็มีเขินบ้างนะครับผมก็เขินนะไม่ใช่ไม่เขินเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
หมดแล้วฮะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอก่อนพอก่อนน้องเหงื่อแตกแล้ว
เดี๋ยวอินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
เริ่มร้อนแล้ว